ุะตวันตัะโมจะส่าภูวาโตมาหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโถจะส่าภูวาโตมาหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ปังสกุลจีวาลานิปังสกุลจีวาลานิพุทธะรูปังพุทธะรูปังติจีวาลานิติจีวาลานิสะปริวาลานิสะปริวาลานิปิกุตังคัสสะปิกุตังคัสสะโหนดิยามาโหนดิยามาสาธุโยมันเตสาธุโยมันเตปิกุตังโคปิกุตังโคอิมานิอิมานิ อมตรลจีวราณิสุภูรนาณีทราพุทธาโอเป็นจีวรานิสัพพิวรานิสัพพิวนานิปฏิันธุปฏิันธุอมนังคังติระคังอิตายะสุขายะสุขินาสุขินาวัตเมธานา อาตวะกายวะนิพพานโอตุจารุ <plex sy helmet> <ligen> <spoke pigs> <AT imer> <icker>